อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนในหน่วยอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ หน่วยครอบครัวมีสุข เรื่องสมาชิกในครอบครัว ก่อนที่เราจะไปรู้จักสมาชิกในครอบครัวของเรานั้น เรามาอ่านคำคล้องจองตามคุณครูกันก่อนนะคะ คำคล้องจอง ครอบครัวมีสุข พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครอบครัวเราใหญ่ ใจแสนสุขสันต์ ลุงป้าน้าอา เรามาช่วยกัน ทำหน้าที่นั้นทุกวันทำดี ครอบครัวของฉันนั้นมีใครบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ คุณปู่หรือคุณตา grandfather คุณย่าหรือคุณยาย grandmother คุณลุงหรือคุณอา uncle คุณน้าหรือคุณป้า aunt คุณพ่อ father คุณแม่ mother พี่สาวหรือน้องสาว sister พี่ชายหรือน้องชาย brother ลูกชาย son ลูกสาว daughter ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านคำศัพท์สมาชิกในครอบครัวกันด้วยนะคะ และเมื่อเด็กๆดูคลิปเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานหน่วยครอบครัวมีสุขด้วยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามและเขียนตามเส้นประด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอตัวกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ